แสง แสงสะท้อนน้ำสะท้อนฝนเนี่ยสวยเด้อ อันนี้อยู่ที่สี่แยกบ้านธาตุ เฟซอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องใช้ค่ะตั้งกล้องให้ดูแค่ แสงสะท้อนน้ำกับสีนี่ก็งามแล้วเนี่ย แค่ไฟแดงไฟเขียวเนี่ย
โอ้งามแบบ โอ้งามแบบ
อ่า เนี่ยฟ้าเฟ้อเนี่ย ดูในกล้องนี่สวยเลย
อืม
ใช่ไหม กล้องกล้องหน้ารถก็สวยแพนไปดู ในกล้องหน้ารถก็ยังสวย อ่า
เดี๋ยวหาซื้อแนว ติดอยู่รถให้อยู่ดอกดีบัง
บัง
วิสัยเออ้
โอ
สิเลี้ยว
ย บังยังดอกเฮ้ย
บัง เดี๋ยวติดให้
มีแต่อุปสรรค
อ๋อ
ทำอะไรก็มีแต่อุปสรรค นะเธอ ดูสิแสงมันสะท้อนลงมา ดูสิ
เงา
กล้อง Oppo นะจ๊ะ กล้อง Oppo
เป็นเงา
เออ มันเป็นเงา
เงาสะท้อน
อืม
ป้ายโลตัสสวยนะ
ไปไปไป อืมอืม โอ้ เสียงรถสั่นกึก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 ไปเด้อ
สูสี <laughs>
เดี๋ยว สิไปเที่ยวครัวตลอดอยู่นี่แล้ว
แท่นเครื่อง <laughs> แท่นเครื่องที่นี่
อือ
เดี๋ยวหาซื้อมือสองอยู่ดอกแท่นเครื่อง
เซาเซาเฮ็ดขี่ไปหั่นน่ะ
เออสี่ก้อนสี่ก้อน
ไปทำอะไรมากมาย ดูแต่แต่รถนี่บ่ไปเฮ็ดอย่างอื่นบ่ เลยมาปลอมใส่ปลอมใส่บ่มีแนวหามีแต่แนวเสีย เซาเฮ็ด
ได้ขี่ดีได้ล่ะ
ดีก็ขี่ต่อไป
ก็ ก็ซ้ำ ซ้ำราคาแล้วนะ
วันนี้รถเยอะนะคะ เพราะว่ามีคน มีการแข่งขันทักษะวิชาการของท้องถิ่น ทั่วประเทศไทยนะคะ สกลนครเป็นเจ้าภาพวันนี้จัดการแข่งขันหลายพื้นที่ มากเลยทั้งในราชภัฏสกลแกรนด์ นักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะพร้อมกับพายุพอดีไม่รู้ได้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า เสียงเหยียบอันนี้น้ำมันหมดไปเลยนะเนี่ย
รถคันนี้มันแปลกนะหมอ
เออระวังรถระวังรถนะ
ถ้าวิ่ง ถ้าวิ่งแปดสิบเนี่ย มันจะประหยัด ถ้าวิ่งสี่สิบเนี่ย
ระวังรถระวังรถ
ถ้าวิ่งแปดสิบมันจะวิ่งได้ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดกิโลเมตร ต่อลิตร
ทำอะไรซ่อมถนน อ๋อซ่อมไหลทาง
ยังแรงซ่า แฮงเออแฮงกิน
อืม
แฮงตอดไปซ่าๆเนี่ย สี่กิโลลิตร
อืม
รอบเดินเนี่ย
เออ โน่แสงไฟนะคะเป็นเครื่องหมาย อันนี้ทางออกบายพาสกาฬสินธุ์ มันยังเหมือนจะตกอีกอยู่เลยคืนนี้ เนี่ยยังดำอยู่เลย เหมือนคาจิกิจะตกอีก หืม รถมอเตอร์ไซค์ที่สามล้อบ่มีไฟเลย กำลังจะเข้าเมืองสกลนคร ยายปลายยายของน้องแชมป์ ยายปลายยายของน้องแชมป์อ้าวสวัสดีค่ะยายปลาย
นี่บ่ไม่นี่บ่ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่บ่
อ้าวอ๋อไม่ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่านี่แหละ
โอ้รถคันนี้แหม
อืมจำคือเหมือนบ่มีอย่างเลย
โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นแหม พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่ ไฟบ่เปิดพร้อมเด้อน่ะ
เปิดเปิดแต่ไม่มี
บ่เปิดเลยล่ะ
เปิดเห็นในข้างหลังยังมีไฟ
อืม ไฟหรี่นั่นแหล้วเปิดน่ะ
นู่นไปตรงหน้านู้นกลับรถฝั่งนู้น
อยู่ไอ้ ดงแค
มันจะไม่มันถึงจะมี
ตรงไหน
นี่นี่ร้านอยู่ข้างหน้านี่ แต่ถ้าพ่อจะหิ้วของพ่อต้องไปกลับรถนู่น อันนี้เข้าเมืองแล้วนะคะ ประตูเมืองทางเข้าด้านศาลากลาง เนี่ยรถเยอะ
นี่บ่
อ่า
ที่ ไปจะเกินกลับมา
ก็ไปแวะร้านที่ขายเครื่องดื่มอยู่ตรงมุมนี้นะ
อยู่ตรงไหน
ก็ตรงมุมข้างๆโลตัส
เออ
มุมทางเขาวัดนั่นแหละร้านขายเครื่องดื่ม
เออพี่พี่ก็เล็งไว้หม้องนั้นล่ะ
เออเออนั่นแหละ
โตคือรู้อะ มันขายส่งไงตรงนั้น เห็นไอ้พี่ไปเก็บขยะ เห็นขวดโซดาหลาย <laughs> ขวดโซดาอยู่ในถังขยะนะ
เขาก็มีคู่กัน
มันประมาณกลมหนึ่งวะ คือ
วันนี้จะเอาแค่สักสิบนาทีนะจ๊ะสิบนาที เอาให้ดูแสงสีตอนหลังฝนเฉยๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ปรอยๆ โอ้แต่แสงเวลาไฟมันเยอะๆนี่มันสวยนะ
เงาสะท้อนไหม
อืมเงาแสงสะท้อนนะ สีเขียวจะกลายเป็นสีเขียวฟ้าๆเขียวน้ำทะเลไป ถึงน้ำนะเขียวมรกตเลยไฟเขียว
อืม เขียวอมดำแสงไฟสะท้อนน้ำ
แทนที่เธอจะเลี้ยวมาทางเส้นนั้นเนาะเส้นกกส้มโฮงเนาะเธอก็บ่เลี้ยวเนาะเธอก็มาอ้อม
บ่ คันฝนตกจั่งซี้พี่อยากแล่นทางตรงเหตุผลก็คือมันเกิดอุบัติเหตุถ้าเส้นนั้นมันรีสอร์ทมันจะเยอะรถมันจะเยอะเข้าใจอยู่ถ้าเส้นนี้ยังซ้ำนี่เหรอขึ้นรถเอาเด้อมนนั่นแหละเฮ้ยไปเส้นนั้นถ้าไปเส้นนั้นเนี่ยมันยังมาไม่ถึงนี่นะเชื่อไหม
ไม่
โอเคตอบได้ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วครับร้านนี้หรือเปล่าไม่ใช่
พูด
ร้านนี้ไหม
อืมนั่นเลย
ปวีนา
ปะวี ปะวี
ปวิน
ก็เปิดไฟจอเกินอยากรู้ว่ามีงานอะไรนี่อ้วน
โอ้โอท็อป
เรา
โอท็อปสินค้า
สินค้าโอท็อปเหรอโหต้องทำนะเพราะว่าเราหนูก็ลงทะเบียนอยู่นะ
ทั่ว ทั่วประเทศ
เออไปหาซื้อสินค้าโอท็อปมันจะได้ลดสองเปอร์เซ็นต์ไอ้ลดคนละครึ่งเหรอไหม
คนละเครื่องเลยเปล่า
เอออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมีโครงการมันอยู่ที่เราลงทะเบียนไว้นะเดี๋ยวสิทธิ์มันจะหมด
โอ้ คนละเครื่องเลยดิ
อืมอะไรสักอย่าง
โอ้คักเนี่ยเนี่ย
ต้องไปนะมันมี
อื่นเดี๋ยวแล้วสินะ
หนึ่งในนั้นมันมีสินค้าโอท็อปอะไรด้วย
โอ้โอเค
โอเคพอแค่นี้นะคะขอบคุณนะคะคุณยายปายยายของน้องช้ำเดี๋ยวจะเข้าไปดูช่องให้ค่ะสิบนาทีไม่ในสิบ